ทุกวันนี้เนี่ยการคุยกับ เอ ไอ หรือปัญญาประดิษฐ์กลายเป็นเรื่องปกติในชีวิตประจำวันของพวกเราไปแล้วใช่ไหมครับ แต่ว่าเบื้องหลังความสามารถที่มันดูเหมือนจะฉลาดล้ำเนี่ยมันมีความท้าทายใหญ่ ๆ ซ่อนอยู่ข้อหนึ่งเลยครับ นั่นก็คือเราจะทำยังไงให้เครื่องจักรมันเข้าใจเจตนาที่แท้จริงของเราได้จริง ๆ เคยรู้สึกแบบนี้ไหมครับ เวลาจะสั่งงาน เอ ไอ ทีไรเนี่ย มันเหมือนเราต้องมานั่งไขปริศนาเลย ต้องคอยป้อนข้อมูลให้ถูกเป๊ะๆ ต้องคอยแก้ความเข้าใจผิดของมันอยู่เรื่อย กว่าจะได้ผลลัพธ์ที่เราต้องการจริงๆ ไอความรู้สึกหงุดหงิดแบบนี้เนี่ย ผมว่าหลายคนน่าจะเคยเจอกันมาบ้างนะครับ ภาพนี้อธิบายปัญหาที่เรากำลังพูดถึงได้ดีมากๆเลยครับ คือเส้นสีเขียวเนี่ยคือความสามารถทางปัญญาของมนุษย์เรา ที่ก็พัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ แต่ก็เป็นไปอย่างช้าๆ ในขณะที่เส้นสีน้ำเงิน คือการพัฒนาแบบก้าวกระโดดของ เอ ไอ จะเห็นเลยว่ามันมีช่องว่างขนาดใหญ่เกิดขึ้นระหว่างเรากับ เอ ไอ ซึ่งในช่องว่างตรงนี้แหละครับที่เขาเรียกว่า Intelligence Gap และนี่ก็คือเหตุผลว่าทำไมเราถึงต้องมีศาสตร์แขนงหนึ่งขึ้นมา เพื่อสร้างสะพานเชื่อมความเข้าใจนี้ให้ได้ และชื่อของสะพานที่ว่าเนี่ยนะครับก็คือ Context Engineering หรือที่ถ้าจะเรียกเป็นไทยก็คือ วิศวกรรมบริบท ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของเรื่องที่เราจะมาเจาะลึกกันในวันนี้เลยครับ เอาละครับ ในส่วนแรกสุดเนี่ยเรามาทำความเข้าใจกันก่อนดีกว่าว่า ไอ้เจ้าช่องว่างที่ว่าเนี่ยต้นตอของมันเกิดจากอะไรกันแน่ ถ้านิยามกันแบบเป็นทางการเลยนะฮะ วิศวกรรมบริบทก็คือกระบวนการทั้งหมดเลย ที่เกี่ยวข้องกับการออกแบบและปรับปรุงข้อมูลแวดล้อมหรือบริบท เพื่อให้ เอ ไอ สามารถทำงานได้ตรงตามที่เราต้องการมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ มีคำพูดหนึ่งที่น่าสนใจมาก ๆ จากผู้เขียนงานวิจัยชิ้นนี้ครับ เขาบอกว่าคนเราคือผลรวมของบริบทต่างๆ ของตนเอง ซึ่งมันก็เหมือนเป็นการตอกย้ำนะครับว่าบริบทเนี่ยมันสำคัญขนาดไหน ไม่ใช่แค่กับ เอ ไอ นะครับ แต่กับตัวเราเองด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นหัวใจสำคัญของเรื่องนี้ก็คือการลด entropy ครับ ฟังดูอาจจะวิชาการไปนิดนึง แต่พูดง่าย ๆ ก็คือการลดความซับซ้อนยุ่งเหยิงของข้อมูลนั่นเอง คือการสื่อสารของคนเราเนี่ยมันซับซ้อนมาก มีนัยยะแฝง เราเดาใจกันได้ แต่สำหรับเครื่องจักรแล้วเนี่ยมันต้องการอะไรที่ตรงไปตรงมา ชัดเจน วิศวกรรมบริบทก็เลยเปรียบเสมือนการแปลภาษาที่ดูวุ่นวายของเรา ให้กลายเป็นรูปแบบที่ เอ ไอ สามารถเข้าใจได้ง่ายๆนั่นแหละครับ โอเค ตอนนี้เรามาดูกันดีกว่าครับว่าสะพานที่ว่านี้เนี่ยมันมีวิวัฒนาการในการสร้างขึ้นมายังไงบ้างตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมา ซึ่งเราจะแบ่งออกเป็น สี่ ยุคที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนเลยครับ เราจะเห็นวิวัฒนาการที่ชัดเจนมากเลยนะครับ จากยุคแรกเริ่มเลยที่มนุษย์ต้องคอยแปลทุกอย่างให้คอมพิวเตอร์เข้าใจ มาถึงยุคปัจจุบันที่เราสามารถสั่ง เอ ไอ ด้วยภาษาพูดธรรมดาธรรมดาของเราได้ และในอนาคตเนี่ย เอ ไอ จะสามารถเข้าใจสถานการณ์ทั้งหมดได้เหมือนกับมนุษย์ หรืออาจจะไปไกลถึงขั้น สร้างโลก หรือบริบทใหม่ๆ ขึ้นมาให้เราได้เลยทีเดียว ภาพการ์ตูนนี้ก็แสดงให้เห็นวิวัฒนาการได้แบบยอดเยี่ยมเลยครับ จากยุค หนึ่งจุดศูนย์ ที่เราต้องป้อนคำสั่งแบบเป๊ะๆ ตายตัวเท่านั้น ไปสู่ยุค สองจุดศูนย์ ในปัจจุบันที่การคุยกับ เอ ไอ มันเริ่มเป็นธรรมชาติมากขึ้น คล้ายๆ กับการคุยกับเพื่อนร่วมงานคนหนึ่งเลย พอเอา สอง ยุคแรกมาเทียบกันจะเห็นความต่างชัดเจนเลยครับ ในยุค หนึ่งจุดศูนย์ เนี่ยมนุษย์เราต้องปรับตัวเข้าหาเครื่องจักร แต่พอมาถึงยุค สองจุดศูนย์ เครื่องจักรเริ่มที่จะปรับตัวเข้าหาเรามากขึ้น จากที่เคยต้องใช้กฎเกณฑ์ตายตัว ตอนนี้เรามีเทคนิคอย่าง prompting หรือการตั้งคำถามดีๆ และ RAG ที่ช่วยให้ เอ ไอ ไปดึงความรู้จากเอกสารข้างนอกมาตอบเราได้ ซึ่งทั้งหมดนี้แหละครับที่ทำให้มันสามารถเข้าใจข้อความและรูปภาพที่ซับซ้อนมากๆได้แล้ว เอาละครับ ทีนี้เรามาเจาะลึกยุค สองจุดศูนย์ ซึ่งก็คือยุคที่เราอยู่ในปัจจุบันกันดีกว่า ว่าเบื้องหลังความฉลาดของ เอ ไอ agent ที่เราใช้กันอยู่ทุกวันเนี่ยมันมีกลไกอะไรซ่อนอยู่บ้าง ในบทความวิจัยเขาเปรียบเทียบไว้ได้ดีมากเลยครับ ลองนึกภาพตามนะครับ แอล แอล เอ็ม เนี่ยก็เหมือนกับ ซี พี ยู ที่โคตรจะทรงพลัง แต่ว่า Context Window ซึ่งก็คือพื้นที่ข้อมูลที่มันสามารถคิดวิเคราะห์ได้ในแต่ละครั้ง ดันเปรียบเสมือนกับแรมที่มีขนาดจำกัด เพราะฉะนั้นเนี่ยการจัดการแรมที่มีอยู่อย่างจำกัดนี่แหละครับ คือเรื่องที่สำคัญมาก กลไกแรกที่ เอ ไอ ใช้เนี่ยเขาเรียกว่า self baking ครับ แปลตรงๆก็คือการอบข้อมูลด้วยตัวเอง ซึ่งมันก็คือกระบวนการที่ เอ ไอ ย่อยข้อมูลดิบจำนวนมหาศาล ให้กลายเป็นรูปแบบที่กระชับขึ้นและพร้อมใช้งานมากขึ้น อย่างเช่น การสรุปออกมาเป็นภาษาพูด การสกัดข้อมูลออกมาเป็นตาราง หรือแปลงเป็นเวกเตอร์เพื่อให้จัดการในแรมที่มีจำกัดได้ง่ายขึ้นนั่นเองครับ ส่วนกลไกที่ สอง ก็คือการแชร์บริบทครับ ลองนึกภาพเวลาที่ต้องใช้ เอ ไอ agent หลาย ๆ ตัวมาช่วยกันแก้ปัญหาที่มันซับซ้อนมาก ๆ พวกมันก็จะส่งต่อข้อมูลให้กันและกันครับ ไม่ว่าจะผ่านคำสั่งหรือ Prompt ผ่านข้อความที่เป็นระบบ หรือกระทั่งเขียนลงบนกระดานดำซึ่งก็คือพื้นที่ความจำกลางที่ทุกตัวสามารถเข้ามาอ่านได้ พอเราเข้าใจปัจจุบันแล้ว ทีนี้ลองมองไปข้างหน้ากันบ้างดีกว่าครับ ว่าในยุค สามจุดศูนย์ และยุค สี่จุดศูนย์ ที่กำลังจะมาถึงเนี่ย เอ ไอ จะมีหน้าตาและความสามารถเปลี่ยนไปเป็นแบบไหน ในยุค สามจุดศูนย์ เนี่ย เราจะได้ เอ ไอ ที่เป็นเหมือนเพื่อนร่วมงานที่รู้ใจเราจริง ๆ ครับ สามารถเข้าใจอารมณ์ ความรู้สึก และสถานการณ์ทางสังคมได้ แต่ที่มันน่าทึ่งไปกว่านั้นอีกก็คือยุค สี่จุดศูนย์ ที่ เอ ไอ อาจจะเข้าใจความต้องการของเราได้ลึกซึ้งกว่าตัวเราเองซะอีก แล้วก็ยังช่วยชี้แนะแนวทางใหม่ ๆ ที่เราอาจไม่เคยนึกถึงมาก่อนเลยก็ได้ แต่ว่ามันมีข้อมูลที่น่าสนใจมากอย่างหนึ่งครับ แต่การศึกษาเขาพบว่าประสิทธิภาพของ เอ ไอ เนี่ยมักจะลดลงเมื่อ context window หรือ RAM ของมันถูกใช้งานเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่เป็นสิ่งที่ชี้ให้เห็นชัดเลยครับว่า การมีบริบทเยอะเกินไปก็ไม่ใช่เรื่องดีเสมอไป เพราะมันอาจจะทำให้ เอ ไอ สับสน หรือหลงประเด็นได้ ก็เหมือนคนเราเนี่ยแหละครับ ที่พอรับข้อมูลเยอะเกินไป ก็ประมวลผลไม่ทันเหมือนกัน
ดังนั้นนะครับประเด็นสำคัญของอนาคตจริง ๆ แล้วเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่แค่การสร้าง context window ให้มันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ แต่คือการสร้างสะพานที่ฉลาดขึ้นต่างหาก หรือที่เขาเรียกว่า semantic operating system ที่สามารถจัดการบริบทได้อย่างชาญฉลาด รู้ว่าอะไรควรจำอะไรควรลืม แล้วก็เรียนรู้ได้ตลอดเวลา
และนี่ก็คือคำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้เราได้ขบคิดกันครับ ว่าเมื่อสะพานที่เชื่อมช่องว่างทางปัญญานี้มันสมบูรณ์แบบแล้ว และ เอ ไอ สามารถเข้าใจเราได้ดีกว่าที่เรารู้จักตัวเองเสียอีก โลกในวันนั้นจะมีหน้าตาเป็นอย่างไร
หากชอบเนื้อหานี้ อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe เพื่อไม่พลาดตอนต่อไป ขอบคุณครับ